มาจ้ะพี่น้อง บาดนี้สิออกมาเตือนภัยเด้อจ้ะ เจอกับตัวเมื่อวานนะคะ เกี่ยวกับไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เป็นหยังคือว่าเกี่ยวกับไฟฟ้าบัดติ เมื่อวานนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆนี่แหละค่ะ มีเบอร์โทร คือเบอร์มือถือธรรมดาทั่วไป บ่แม่นเบอร์ศูนย์สอง บ่แม่นเบอร์ อ่า บ่แม่นเบอร์ตามจังหวัดทั่วๆไป ศูนย์สามนั่น ศูนย์สามเก้านั่น อะจั่งซั้นประมาณนี้บ่แม่น แต่สิเป็นเบอร์มือถือธรรมดานะคะ โทรมาหาเฮาบอกว่า โทรมาจากการไฟฟ้าครับผม มาแจ้งเตือนบอกว่าหม้อไฟของคุณชำรุด ทางไฟฟ้าจะเข้าไปเปลี่ยนให้ อ่า เพิ่นเว้าจั่งซี้ปลายสายน่ะ บาดนี้ ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยน อ่า ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยน คุณจะมีค่าไฟที่เพิ่มขึ้น ว่าจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นโทรมาเว้าว่าจั่งซี้ อ่า บาดทีนี้ อุ๋งอิ๋งก็เลยว่า อุ๋งอิ๋งก็เลยเอะใจว่า เอ๊ะ ทำไมตอนที่น้องเขามาจดค่าไฟ เพิ่นสิมาจดค่าไฟนี่ ประมาณทุกวันที่สิบหกหรือวันที่สิบเจ็ด จั่งเช่นมื้อนี้เพิ่นมาแล้วทุกวันที่สิบเจ็ดสิเห็นกันตลอด บางมื้อบางเดือนก็สิบหก บางเดือนก็สิบเจ็ด อ่า บัดนี้ปลายสายเพิ่นเลยว่า ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนพี่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ว่าซั่นพี่น้องว่า อุ๋งอิ๋งก็เลยว่า ฉันเป็นผู้เช่าค่ะ ฉันไม่ได้เป็นเจ้าของบ้าน ก็เลยว่าจั่งซี้ อ๋อ เจ้าของบ้านน่ะ ชื่อนายนี้นายนี้นามสกุลนี้ใช่ไหม ว่าซั่น ฮู้จักฮอดชื่อนามสกุลเจ้าของหม้อไฟเด้พี่น้อง ให้ระวังตัวดีๆเด้อบัดนี้เด้อ เตือนภัยนะคะ ให้ระวังตัว บัดนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้บอกว่าให้ติดต่อไปที่เขาเลย อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ ให้ติดต่อไปที่เจ้าของหม้อไฟ เพราะว่าหนูเป็นคนเช่า ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ บาดทีนี้ มื้อนี้ คนจดไฟเพิ่นมาแล้ว เพิ่นย่างกายไปแล้ว เพิ่นเอามาให้อุ๋งอิ๋งนี่ จดไฟใหม่ล่าสุดเลยคือมื้อนี้ อุ๋งอิ๋งเลยถามว่าพี่คะ ว่าจั่งซี้ เมื่อวานน่ะ ไฟฟ้าเขาโทรมาหาหนู เขาโทรมาบอกว่าเขาจะมาเปลี่ยนหม้อแปลงหนูว่าหม้อแปลงหนูชำรุด ว่าจั่งซี้ ถามเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นเอามาให้เดี๋ยวนี้ เพิ่นก็จดงอบๆๆๆก็เลยไป ไปถามเพิ่นเลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอคลิปไว้ดอก บาดนี้เพิ่นเลยว่าทางการไฟฟ้าไม่มีนโยบายโทรหาลูกค้าว่าชำรุดหรือว่าจะมาเปลี่ยน นี่เป็นคำยืนยันของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หากว่าหม้อชำรุด การไฟฟ้าจะเข้ามาเช็คแล้วก็เปลี่ยนให้เลย จะบ่มีการโทรมาบอกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเตือนภัย เพิ่นบอกว่าคนที่มาจดไฟนี่ จดบิลให้เฮานี่ จดไฟให้เฮานี่ ทุกเดือนทุกเดือนนี่ ก็คือคุ้นเคยกันเนาะ เห็นหน้ากันตลอด เพิ่นบอกว่าอันนั้นเป็นมิจฉาชีพ เพิ่นบอกเด้อ บาดที่นี่ออกมาเตือนภัยพี่น้อง คันมีเบอร์โทรแปลกๆโทรไปเว้าว่า หม้อแปลงเฮาน่ะ มันชำรุด เจ้าสิได้เสียค่าไฟเพิ่มอันนั้นอันนี้ ให้เอะใจไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพเด้อพี่น้องเด้อ เขาสิเรียกเอาเงินนำเฮาอันนั้นอันนี้ค่าหม้อจั่งซี้จั่งซั้นนะคะ อันนี้อุ๋งอิ๋งออกมาเตือนภัย เจอกับตัวเลย เป็นเบอร์ธรรมดานะคะ เบอร์ธรรมดาโทรมาเสียงผู้ชายธรรมดาเลยนะคะ บาดนี้เฮาก็บ่ต้อง แต่เขารู้ชื่อนามสกุลเฮาหมดเจ้าของหม้อ แต่ว่าเฮาก็บ่ต้องไปตอบ ไม่ต้องไปตอบว่าให้เขามาซ่อมอันนั้นอันนี้บ่ต้องตอบรับเขา คือว่าเดี๋ยวสิไปติดต่อการไฟฟ้าเอง ให้บอกเขาจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ คันเขาส่งเว้ายากก็ติปิดสายวางสายถิ่มโลดพี่น้อง อันนี้อุ๋งอิ๋งมาเตือนภัยเกี่ยวกับนี่บิลไฟเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวกับบิลไฟ แจ้งแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไป อ่า เตือนภัยมิจฉาชีพ เรื่องการเปลี่ยนหม้อการไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า